กำหนดให้ s t u และ v เป็นจำนวนจริง ซึ่ง s น้อยกว่า t และ u น้อยกว่า v ให้พิจารณาว่าข้อกและข้อขข้อไหนถูก วิธีง่ายๆในการทำโจทย์ข้อนี้คือ สมมติตัวเลขขึ้นมาแทน s t u และ v โดยสมมุติให้สอดคล้องตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด จากนั้นนำตัวเลขนั้นไปแทนค่าลงในข้อกและข้อข แล้วคำนวณเพื่อดูว่าผลลัพธ์นั้นถูกต้องหรือไม่ วิธีนี้ง่าย แต่ถ้าจะเลือกใช้วิธีนี้ ต้องแน่ใจว่าสมมติตัวเลขได้ครอบคลุมครบทุกกรณี เพราะไม่ฉะนั้นข้อสรุปที่ได้อาจจะผิด วิธีที่ให้ผลสรุปที่แน่นอนกว่าก็คือ มองตัวเลขเหล่านี้บนเส้นจำนวน เพราะการมองบนเส้นจำนวนเป็นการมองภาพรวม จึงแน่ใจว่าเราได้พิจารณาครบทุกกรณี โจทย์ระบุให้ s น้อยกว่า t บนเส้นจำนวนตัวเลขมากจะอยู่ทางขวา ตัวเลขน้อยจะอยู่ทางซ้าย เริ่มต้นสมมติให้ s กับ t อยู่ห่างกัน 4 ช่อง S star คือตำแหน่งที่ขยับไปจาก s 2 ช่อง t star เท่ากับ t ลบ2 t star คือตำแหน่งที่ขยับจาก t ไปทางซ้าย 2 ช่อง เมื่อลบ s และ t ด้วยตัวเลขที่เท่ากันทำให้ s และ t เคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยอัตราความเร็วที่เท่ากัน ระยะห่างระหว่าง s กับ t จึงคงที่ ระยะห่างที่คงที่เป็นหลักประกันว่า s star ยังคงน้อยกว่า t star แต่ถ้าลบตัวซ้ายและตัวขวาด้วยตัวเลขที่ไม่เท่ากัน ข้อกโจทย์กำหนดให้ลบตัวซ้ายด้วย u ลบตัวเลขขวาด้วย v โดยที่ v มีค่ามากกว่า u การลบคือการเคลื่อนที่ไปทางซ้าย u มากกว่า v แสดงว่าตัวเลขทางขวาเคลื่อนที่เร็วกว่าตัวเลขทางซ้าย ถ้าทางขวาเคลื่อนที่เร็วกว่าจะทำให้ระยะห่างระหว่างเลข2จำนวนนี้ลดลง จากเดิมห่างกัน4ช่องจะกลายเป็น3ช่อง ตัวเลขขวาอาจจะวิ่งมาทันตัวเลขซ้ายทำให้ตัวเลข2ตัวนี้เท่ากัน หรืออาจจะวิ่งแซงไป ทำให้ตัวเลขขวาเดิมที่มากกว่าจะกลายเป็นน้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อสรุปในข้อกอจะเป็นไปได้3อย่าง สมมติถ้า u เท่ากับ2หมายถึงขยับไปทางซ้าย2ช่อง s star จะถูกขยับไปทางซ้าย2ช่อง ถ้า v เท่ากับ3ตัวเลขทางขวาขยับมาทางซ้าย3ช่อง แต่ t star ยังคงมากกว่า s star ถ้า v เท่ากับ6 t double star คือ t ลบ v จะได้ t double star เท่ากับ s star แต่ถ้า v เท่ากับ 8 t triple star จะน้อยกว่า s star s star น้อยกว่า t star นั่นแสดงว่า s ลบ u น้อยกว่า t ลบ v s star เท่ากับ t double star ผลสรุปคือ s ลบ u เท่ากับ t ลบ v s star มากกว่า t triple star นั่นแสดงว่า s ลบ u มากกว่า t ลบ v จาก 3 กรณีเราจะพบว่า s ลบ u อาจจะน้อยกว่า t ลบ v หรือเท่ากับ t ลบ v หรือมากกว่า t ลบ v เป็นไปได้ทั้ง 3 กรณี ดังนั้นข้อกอผิด พิจารณาข้อขอ ให้ s star เท่ากับ s ลบ v t star เท่ากับ t ลบ u เมื่อ v มากกว่า u สมมติว่า v เท่ากับ 3 s star คือขยับจากตำแหน่งเดิมไปทางซ้าย 3 ช่อง u เท่ากับ 2 t star คือขยับจากตำแหน่งเดิมไปทางซ้าย 2 ช่อง s star ขยับมากกว่า t star เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่าง s star และ t star จะเพิ่มขึ้น จากเดิมห่างกัน 4 ช่องจะกลายเป็นห่างกัน 5 ช่อง ระยะห่างที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักประกันว่า s star จะน้อยกว่า t star เสมอ ดังนั้น s ลบ u น้อยกว่า t ลบ v จึงถูก แต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่าข้อขอถูก เพราะกรณีที่ u น้อยกว่า v จะเป็นไปได้ 3 กรณี คือ u เป็นบวกและ v เป็นบวก ถ้า u และ v เป็นบวกทั้งคู่ การเคลื่อนที่จะไปทางซ้าย เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน ระยะห่างจะเพิ่มขึ้น ข้อขอถูก ถ้า u และ v เป็นลบทั้งคู่ การลบด้วยตัวเลขติดลบ มีความหมายเหมือนบวกด้วยตัวเลขบวก เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่จะไปทางขวา เนื่องจาก s star และ t star เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ระยะห่างระหว่าง s star และ t star ยังคงเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อขอยังถูก ถ้า v เป็นบวกแล้ว u เป็นลบ การเคลื่อนที่จะไปในทิศทางตรงข้าม ลบด้วยตัวเลขที่เป็นบวก เช่น 5 ลบ 2 การเคลื่อนที่จะไปทางซ้าย ขยับไปทางซ้าย 2 ช่อง ลบด้วยตัวเลขลบ จะมีผลเหมือนบวก เช่น 9 ลบด้วยลบ 2 ความหมายคือ 9 บวก 2 การเคลื่อนที่จะไปทางขวา เลข 2 จำนวนนี้เคลื่อนที่ออกห่างจากกัน เพราะฉะนั้นระยะห่างจะเพิ่มขึ้น เป็นหลักประกันว่า s ลบ v จะน้อยกว่า t ลบ u เสมอ ดังนั้นข้อขอถูกทั้ง 3 กรณี คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 3 ข้อขอถูกเพียงข้อเดียว